ครับ ก๋านเฮียนภาษาล้านนานั้นก็บ่ใจ้ยากอะหยังนะครับ ต้านเฮียนอักขระนะครับ ก็คืออักษรนะครับ ในภาษาไทยอะ ต้านเฮียนไม้นะครับ ก็คือสระนะครับ ในภาษาไทยนั่นนะครับ เอาสองอย่างนี้มาผสมกำกั๋นต๋ามหลักก๋านของภาษาล้านนานะครับ 7 วัน 1 เดือน ต้านก็อ่านออกเขียนได้แล้วนะครับ หันก่อ ก็มันจะยากต๋อนตี้ว่าเฮาจะไปอวดหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยนี่ก็ <laughs> อันนี้มันยากต๋อนนี้แหละครับ เพราะว่าคนตี้เปิ้นเฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านออกแล้วมันเขียนได้นะ มันมีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้น วิธีก๋านเนี่ย เฮาจะต้องเอาใจ๊ภาษาอื่นๆ นะครับ มาเทียบเคียงนะครับ ตี้เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นแหละครับ หันก่อ อันภาษาตี้มันใก้เคียงภาษาล้านนาของเฮาหน้อยก็คือภาษาไตอะ ภาษาไทยอะนะครับ มันเกิดมาจากตี้เดียวกั๋นแล้วครับ ก็คือตี้ป้อขุนรามคำแหงตี้เดียวกั๋นนั้นนะครับ มันเก๊าเหง้ามันมีตี้จากนั้นแหละครับ มันก็อย่างว่านะ มันใก้เคียงหน้อย แต่มันก็อย่างว่ามันภาษาไทยมันไปตางใต้มัน เปิ้นก็เป๋นระบบห้าเสียงนะครับ กา กา ก้า ก๊า ก๋า ใช่ไหม ของเฮามันหกเสียงนะครับ กา กา ก้า ก้า ก๊า ก๋า มันเพิ่มมาก้ามาตั๋วเนี่ย มันก็อย่างว่าอย่างเงี้ยนะ เฮาจะเอาภาษาไทยระบบห้าเสียงนะ มาเขียนหกเสียงเนี่ย มันก็บ่ได้ครบทุกเสียงนะครับ ต้านก็ไปคิดค้นก๋านปริวรรตเอาเองนะครับ อันเรื่องปริวรรตเนี่ยมันต้องปริวรรตกั๋นนะครับ ในโลกนี้อันเปิ้นก็ปริวรรตกั๋นตังนั้นนะครับ อย่างอันเวียดนามนะครับ เวียดนามนี่เปิ้นมีสงครามมา 200-300 ปี๋นะครับ แม่ เปิ้นบ่ได้เฮียนภาษายึกๆ ยือๆ ไอ้แบบภาษาจีนอะไรมา <laughs> เขียนกั๋นอย่างนั้นนะ เปิ้นก็หันไปเอาบ่าเดี่ยวนี้นะครับ ลูกหลานเปิ้นก็หันไปเอาไอ้อักษรอาราบิกมาเขียนนะครับ แม่ เปิ้นก็เขียน เสร็จแล้วเปิ้นก็ใส่จุด ใส่หมวก ใส่ขีด ใส่หยังมั่วสะปะสะเปดนะครับ เอาหื้อได้มันได้ต๋ามเสียงนั่นนะครับ เอาจ๋นได้ต๋ามเสียงของภาษาล้านนานั่นน่ะ มันเปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นแหละครับ หันก่อ ดัดแป๋งของเปิ้นนั่นนะ เปิ้นเอาภาษาอันอาราบิกเอามาดัดแป๋งเอานะครับ ในแถวยุโรปก็เหมือนกั๋นนะครับ ฝรั่งเศส เยอรมันเนี่ยนะ ยูเครน หรือรัสเซียอย่างหมู่นี้ เปิ้นก็ใจ๊หลักก๋านปริวรรตมา เปิ้นก็เอาภาษาอาราบิกนั่นนะมาเขียนเป๋นภาษาของเปิ้นนะครับ หันก่อ แต่ละอันประเทศเปิ้นก็ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปต๋ามภาษาของเปิ้นนะครับ หันก่อ ภาษาอันเยอรมันมีสองจุดก็ยังมีนะครับ หันก่อ เปลี่ยนตั๋วอักษรบางตั๋วมันเป๋นไอ้ต๋ามเสียงของเปิ้นก็มีนะครับ หันก่อ ก็อย่างนั้น หันก่อ อันเนี้ยคือเปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนะครับ อันภาษาอังกฤษนั่นนะครับ เปิ้นเอาภาษาอาราบิกไปเขียน แล้วเปิ้นก็ เปิ้นบ่ได้ใส่อะหยังสักอย่างนะครับ โล้นๆ นั่นนะครับ หันก่อ แล้วก็เปิ้นก็อนุญาตหื้อผันเสียงได้กู้เสียงนะครับ หันก่อ เป๋นเสียงแล้วแต่บริบทของภาษา กำนั้นนะครับ เป๋นประโยคคำถาม มันก็ว่าไปแบบนึ่ง ไปเป๋นประโยคธรรมดาก็เสียงไปแบบนึ่ง อย่างเงี้ย มันก็ไปเรื่อย ต๋ามผันไปต๋ามสถานการณ์ ใช่ไหม แล้วแต่ใผจะออกเสียงนะครับ หันก่อ อันนี้คือก๋านปริวรรต หันก่อ ของเฮาเองก็เหมือนกั๋นนะครับ หันก่อ ภาษาล้านนาของเฮาอะ ยุคต้นๆ ก็บ่มีไม้เยาะไม้ซัดแล้วครับ หันก่อ ก็ผันเสียงมันได้กู้เสียงเหมือนกั๋น หันก่อ ก็เอาไปต๋ามบริบทเหมือนกั๋น หันก่อ ก็คล้ายๆ ภาษาอังกฤษนะ ยุคต้นๆ นะ ยุคป๋ายๆ มาเปิ้นก็ใส่ไม้เยาะไม้ซัดเข้าไปนะครับ หันก่อ ก็เลยมาครบเครื่องอยู่เหมือนปัจจุบันเนี่ย หันก่อ ก็เป๋นอย่างนั้นนะครับ หันก่อ อันผมเองเนี่ยนะครับ ผมได้ใจ๊หลักก๋านของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ เปิ้นตกลงเอาไว้เมื่อป๋ายปี๋ 28 นะครับ เปิ้นตกลงเอาไว้ว่านะครับ ก๋านตี้จะเอาภาษาไทยนะมาสะกดเขียนภาษาล้านนาเนี่ย หรือตี้เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นนะครับ ก็ทำได้อยู่สามแบบนะครับ คือสามรูปแบบนะครับ แบบตี้นึ่งนั้นเปิ้นจะเอาไว้เขียนในเอกสารสำคัญสำคัญต่างๆ นะครับ หลักศิลาจารึกนะครับ หันก่อ เปิ้นจะเอาไปบันทึกนะครับ หันก่อ เปิ้นจะเอาภาษาไทยเนี่ยไปบันทึกมาทุกอักขระนะครับ ทุกไม้นะครับ ทุกเครื่องหมายนะครับ แม้กระทั่งไม้ก๋ง ไม้กังไหล ไม้หยังสะปะสะเปด เปิ้นเอามาหมดนะครับ เปิ้นบ่เว้นนะครับ บ่เว้นนะครับ ทีนี้มันอย่างว่านะ มันละเอียดเกินไปนะครับ เฮาบ่เถิงขนาดนั้น เฮาเอาแค่อันแบบตี้สองนี่ก็เอาแล้วนะครับ แบบตี้สองมันว่า เปิ้นว่าอย่างอี้นะครับ หันก่อ เปิ้นว่าอย่างอี้นะครับ หื้อยืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบหื้อเป๋นอักขระล้านนาตังบนปู๊นนะครับ หันก่อ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมาก็แบบภาษาไทยผสมผสานกั๋นไปนะครับ บางครั้งนะครับ ไม้หรือสระเนี่ยมันบ่ตรงบ่ตัดกั๋นนะ คือของไทยของล้านนาเนี่ยมันบ่เหมือนกั๋นนะครับ ก็สามารถบูรณะกำศัพท์หื้อมันเป๋นหน้าต๋ามันออกแบบไทยๆ นะครับ แต่เวลาอ่านนั้นท่านจะต้องฮู้ไว้ว่าอันอักษรเหล่านั้นเป๋นอักษรล้านนานะครับ อักขระล้านนานะครับ ท่านจะต้องอ่านแบบหลักก๋านของภาษาล้านนานะครับ คนอื่นบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับ คนตี้เปิ้นบ่เฮียนฮู้ภาษาล้านนามา อย่างเช่นตั๋วนี้หันก่อ ท่านหันว่าเป๋นตั๋วคอคนนะครับ แต่เวลาท่านอ่านแบบตี้สองนะ ท่านต้องนึกเถิงว่าอันนี้มันคะหางยาวนะครับ หันก่อ เปิ้นเอาตั๋วคอคนนั้นไปเทียบเป๋นตั๋วคะหางยาว หันก่อ มันจะต้องนึกเป๋นอย่างอั้นนะครับ ตั๋วอื่นมันก็ อันตั๋วนี้มันก็ยังออกเสียงคอนะครับ ตั๋วอื่นมันอาจจะผิดเพี้ยนไปนะครับ อย่างเช่นตั๋วจะเนี่ยหันก่อ ตั๋วกะเนี่ย มันจะผิดเพี้ยนกั๋นไปนะครับ หันก่อ มันจะบ่ได้เสียงต๋ามนั้นนะครับ หันก่อ ครับ สำหรับคนอื่นๆ นะ หื้อไปเฮียน ไปอ่านในแบบตี้สามปู๊นนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยอู้กำนะครับ เฮาบ่อู้แบบตี้สองนั้น เอาตั๋วนะครับ เอาตั๋วคอคนนี่ครับ มาเทียบเป๋นตั๋วคะหางยาวนี่นะครับ หันก่อ เอาตั๋วหางนะนี่ก็เอานอหนูมาเทียบนะครับ อันนี้ไม้ก๋งนี่มันมีเนี่ย เฮาบ่เอามาแล้ว เฮาเต้าเอี้ยก็อ่านได้แล้วนะครับ หันก่อ แต่แบบตี้นึ่งไปเอามาตวยนะครับ ไม้ก๋งเนี่ย หันก่อ อันนี้เอามาเต้าเอี้ยแบบตี้สองนะครับ คนนะก็อ่านได้คนนะ ง่าวนะ ตั๋วงะ งองูนะครับ ตั๋วงะก็เอางองูนะครับ ไม้เยาะนะครับ ไม้เอกนะครับ ไม้ก๋านะครับ สระอานะครับ หันก่อ วะนะครับ สะกดด้วยวะกับวอแหวนนะครับ หันก่อ อ่านได้นะ คนง่าว หันก่อ คนง่าว ได้นะครับ ได้ อันนี้มันเป๋นได้ยะนะครับ ได้ ไม้ไก๋ยะนะครับ ไม้ไก๋ยะนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็ใส่ตั๋วยะเข้ามาตวยก็ได้นะครับ หันก่อ ก็อย่างนี้นะครับ ได้ยะนะครับ อันเวลามันปริวรรตกลับมันจะได้ฮู้ไว้ว่า อ๋อ ได้มันเขียนได้สองแบบนะครับ บ่ใจ๊ไม้ก๋าธรรมดาก็ได้นะครับ บ่ต้องไก๋ยะเนี่ยนะครับ แต่ถ้ามันใจ๊ไก๋ยะเฮาก็เอาตั๋วยะตี้ติดมาหื้อหน่อยก็ได้นะครับ หันก่อ ได้ยะนะครับ ได้ยะก็เหมือนใจ๊ยะนะครับ ถ้าเป๋นใจ๊ยะแล้วก็มันก็จะต้องเอาตั๋วยอยักษ์มาตวยนะครับ มันก็เหมือนกั๋นนะครับ ใจ๊ยะนะครับ มันเหมือนใจ๊ยะนะครับ หันก่อ เหมือนใจ๊ยะ อันนี้ได้ยะนะครับ ได้ยะก็เขียนได้ยะ แต่เวลาปริวรรตแบบตี้สามนะ ก็อู้กำนะครับ ได้นะ ได้ยะนะ หันก่อ ได้ไม้ขอจ๊าง ไม้โทนะครับ ตั๋วยะ หันก่อ ตั๋วจะนะครับ เอายืมตั๋วจอจานมาเป๋นตั๋วจะ หันก่อ ไม้ก๋านะ สระอานะครับ ไม้ก๋าสระอานะครับ หันก่อ อันนี้อ่านว่าจ๋านะครับ <laughs> มันบ่ใจ้จานะครับ คนทั่วไปมาอ่านว่าจาเนี่ยมันผิดนะครับ หันก่อ มันต้องอ่านว่าจ๋านะครับ หม้อนะครับ ตั๋วหอมอนะครับ ตั๋วมะนะครับ หันก่อ หอมอเนี่ย หันก่อ หอมอเป๋นตั๋วมะนะครับ อัน อันไม้ขอจ๊างนะครับ ไม้ขอจ๊าง หันก่อ อันนี้ไม้ก๋อนี่มันตั๋วออ่างนะครับ เอามาเทียบเป๋นไม้ก๋อเนี่ยครับ อันไม้ก๋างมนนี่บ่เอามาตวยละ มันก็คือสระอ เต้าอี้มันก็อ่านได้แล้วนะครับ หน้าต๋ามันก็แบบไทยๆ แล้ว อ่านว่าหม้อนะครับ แต่เฮาเวลาอ่าน เฮาต้องอ่านว่า ฮู้ว่าอันนี้มันเป๋นตั๋วมะนะครับ หอมอเนี่ย มะนะครับ ไม้ก๋อนะครับ หันก่อ ไม้ขอจ๊างนะครับ อ่านว่าหม้อ เสียงโทพิเศษนะ หันก่อ อันนี้มันเป๋นเสียงโทพิเศษนะครับ หันก่อ อันนี้ลอ ไม้แก๋ ตั๋วกะนะครับ ตั๋วกะก็กอไก่นะ ตั๋วงะ งองู หันก่อ ตั๋วนะนะครับ หอนอนะครับ หานะ ตั๋วนะนะครับ หันก่อ นะ หันก่อ ไม้ก๋า สระอา ได้เยียะนะครับ ได้เยียะ ได้ มันมีเยียะก็เอาเยียะมาตวยนะครับ เยียะมาตวยนะครับ ได้เยียะนะครับ เดือดนะครับ อันได้ในโบราณเปิ้นก็ แต่เก๊าเหง้าเปิ้นก็บ่ใส่เยียะก็มีนะครับ แรกๆ นะ รุ่นหลังๆ มาก็ใส่เยียะไปตวยนะ ก็ได้นะครับ มันจะเขียนอย่างใดก็ได้นะครับ มันได้เหมือนกั๋นนะครับ ได้เยียะ ได้เยียะ ได้ <laughs> มันใจ๋เยียะนะ มันเขียนเป๋นใจ๋เยียะ ได้เยียะนะครับ ได้เดือดนะครับ เดือดนะ เดือด ไม้เก๋ตั๋วดะ หันก่อ อันนี้หันก่อ ไม้สระเอือ สระเอือ อันคือไม้เกือนั่นนะครับ อันสระเอือไทยนะ เปิ้นใจ๊ไม้สระอือเนาะครับ อันภาษาล้านนาเนี่ยเปิ้นจะใจ๊ไม้กิกับไม้กือก็ได้นะ สระอิหรือไม้สระอือก็ได้นะ หันก่อ ไม้กิหรือไม้กือนะครับ เปิ้นก็เขียนได้สองแบบนะครับ ในภาษาล้านนา เพราะฉะนั้นเฮาก็บูรณะเป๋นไอ้สระเอือไทย หันก่อ สระเอือไทยก็เปิ้นก็ใจ๊สระอืออี้นะครับ หันก่อ สระเอือนะ สะกดด้วยตั๋วดะนะครับ ดอเด็ก หันก่อ เดือด หันก่อ เดือดนะ เดือด หันก่อ คนง่าวได้จ๋านะครับ อ่านว่าอี้นะ หันก่อ คนง่าวได้จ๋านะครับ หม้อแก๋งหนาได้เดือด หันก่อ อ่านว่าอย่างอี้นะ หันก่อ อ่านว่าอย่างอี้นะครับ บ่ใจ้คนง่าวได้จา หม้อแก๋งหนาได้เดือด <laughs> มันได้ มันเสียงโทพิเศษนะครับ อันนี้บ่หื้อคนไอ้ทั่วไปมาอ่านนะครับ อ่านแล้วเขียนไว้อย่างนะครับเนี่ย เปิ้นเขียนไว้เพื่อหื้ออันภาษาล้านนาตังบนเปิ้นอันสูญหายไป เปิ้นก็จะเอาภาษาอันเนี้ยปริวรรตแบ็กกลับไปได้ หันก่อ อย่างได้ตั๋วเยียะเนี่ยเอามาตวยเนี่ย เวลาสมมุติตังบนเปิ้นบ่มีแล้วนะครับ เฮาต้องฮู้ว่า อ๋อ อันนี้เป๋นได้เยียะนะครับ มันเป๋นตั๋วนี้นะครับ หันก่อ ถ้าเอาปริวรรตแบบตั๋วเยียะนี่บ่มีแล้วครับ บ่มี มันก็ อันถ้าเอาไปปริวรรตแบ็กกลับไป เฮาก็บ่ต้องใส่ตั๋วเยียะนี่ มันก็ได้อย่างอี้ หันก่อ ก็อย่างนั้นนะ ประโยชน์มันมีอย่างนั้นนะครับ ทีนี้มันคนตี้เปิ้นบ่เฮียนฮู้ภาษาล้านนามา ก็หื้อไปอ่านในแบบตี้สามปู๊นนะครับ อันแบบตี้สามนั้นเปิ้นว่าอย่างอี้นะครับ เปิ้นว่าอัน หื้อฟังนะครับ หื้อฟังเอา หื้อฟังเอาไอ้ภาษาล้านนาตังบนปู๊นนะ เปิ้นว่ามาอย่างใดก็เอาภาษาไทยเขียนไปอย่างนั้นนะครับ ก็หลักก๋านเปิ้นมาอย่างนั้นนะครับ ก็อันภาษาไทยเปิ้นเขียนไอ้เสียงโทพิเศษบ่ได้นะครับ หรือไอ้เสียงตี้มันเป๋นเสียงจัตวา บางอย่างมันก็จะผิด เปิ้นบ่มี เฮาก็บูรณะกำได้ เอานะครับ เฮาก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเอานะ คนนะครับ เฮาฟังแล้วนะครับ คน คน อันภาษาไทยเปิ้นใจ๊คอควายอย่างอี้นะครับ แม่นได้อะไรไหม คนนะครับ คนง่าว ง่าวนี่ได้นะครับ เสียงโทปกตินะครับ ได้ ภาษาไทยเปิ้น อันนี้มัน เฮาก็ตัดยะออกไปนะครับ มันได้ เอา อันนี้ภาษาไทยแล้วโลก ภาษาไทยแล้ว ได้ ได้แล้วยัง อันนี้มันได้นะครับ หันก่อ เปิ้นอ่านได้ออกก้าเสียงโทปกตินะครับ ได้นะครับ ได้ ได้ ได้นะครับ แหม มันภาษาล้านนามันได้ ดูครับ ได้ <laughs> หันก่อ มันเป๋นอย่างนี้แหละ หันก่อ มันได้ครับ มันก็มันอย่างนี้ มันเขียนบ่ได้อะครับ ภาษาเปิ้นบ่มีไม้โทพิเศษหื้อเฮาแล้วครับ ในภาษาอันไทยเนี่ย หันก่อ เปิ้นอย่างนั้นผมก็ดัดแปลงเอาด้วยก๋านเอาจุดประดับไว้อี้นะครับ แหม หื้อมัน หื้อฮู้ไว้ว่า อ๋อ อันนี้ใส่จุดไว้ หื้ออ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ ได้นะ <laughs> ได้นะครับ ได้ บ่ใจ้ได้นะครับ อ่านว่าได้ เสียงโทพิเศษนะครับ อันนี้เหรอ อันนี้เปิ้นอ่านว่าได้ หันก่อ อันนี้เปิ้นอ่านว่าได้ มันไม้ไก่แล้วครับ ตั๋วดะนะครับ ไม้ขอจ๊างตั๋วยะ หันก่อ ไม้ไก่ยะนะครับ ได้ <laughs> เป๋นเสียงโทพิเศษ เปิ้นอ่านอย่างนั้นนะครับ หันก่อ ในภาษาล้านนานะ อันภาษาไทยเปิ้นก็ต้องอ่านต๋ามหลักภาษาไทยนะครับ อ่านว่าได้นะครับ แหม อย่างเงี้ย อย่าอ่านว่าได้นะครับ แหม อันใส่จุดเข้าไป เฮาดัดแป๋ง อ่านว่าได้นะครับ อันกำนี้ อันวัดพระสิงห์เจียงใหม่เปิ้นฮ้องว่าเสียงตี๋เพี้ยนนะครับ เปิ้นจะเขียนเป๋นตั๋วเอียงนะครับ ได้ เขียนอย่างเงี้ยละ มันเป๋นตั๋วเอียงนะครับ เปิ้นบ่ใส่จุดนะครับ เปิ้นก็อย่างว่านะ เปิ้นก็จะเป๋นตั๋วเอียง หรืออันตั๋วใส่จุด หรืออะหยังก็ต๋าม แล้วแต่ มันก็คือดัดแป๋งนั่นแหละครับ ต้องเหมือนไอ้ภาษาเวียดนามน่ะ เปิ้นก็ดัดแป๋งของเปิ้นนะครับ เปิ้นใส่จุด ใส่หมวก ใส่อะหยังสะปะสะเปะของเปิ้นนะ มันจะได้เสียงของเปิ้นนะครับ หันก่อ ก็เอาต๋ามนั้นนะครับ หันก่อ อันนี้หันก่อ ได้เนี่ย ได้จุด หันก่อ ใส่จุดได้ หันก่อ อ่านว่าอี้นะครับ อันตั๋วนี้ต่อไปแล้ว อันนี้มันภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าจา หันก่อ อันบนนี่เหรอ อันบนนี้อ่านว่าจ๋า หันก่อ นั่นๆๆ ตั๋วจะนะครับ หันก่อ ไม้ก๋า อ่านว่าจ๋านะครับ หันก่อ อันลุ่มเหรอ อันลุ่มตั๋วจอจานนะครับ ไม้ก๋าสระอานะครับ อ่านว่าจา หันก่อ หื้อมันเป๋นจ๋าได้เลยครับ ก็ใส่ไม้จัตวาเข้าไปเนี่ย มันยาก หันก่อ จ๋า จ๋า หันก่อ หม้อ เอาหม้อเสียงโทพิเศษทำไร หันก่อ เสียงโทพิเศษเนี่ย ผมต๋ามหลักก๋านของผมนี่ สิงห์เคอาร์เนี่ย ผมจะจุดใส่ไปเลยนะครับ หันก่อ หม้อน่ะ บังคับเลยนะครับ คือว่ากำตี้มีจุดนี่ หื้ออ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ หม้อ โทเมืองนะครับ หม้อแก๋งนะครับ แก๋งนะครับ นี่มันแกงนะครับ เสียงสามัญ หันก่อ ภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าแกงอะ แก๋งเนี่ยได้เสียงจัตวาก็ใส่ไม้จัตวาบ่เนี่ยก็แก๋งนะครับ หันก่อ หม้อแก๋งหนา เอาหนาได้ยัง หนาได้แล้ว เสียงจัตวา ได้ เอาได้แล้วก็ได้เหมือนอันตั๋วแรกนะครับ ใส่จุด ตัดเยียะออกไปแล้วก็ใส่จุดนะครับ หันก่อ อันนี้มันได้เยียะนะครับ ใส่จุดเข้าไปได้ หันก่อ หม้อได้นะครับ ได้ เดือดนะครับ เดือดเนี่ยมาเฮาบ่ไปยุ่งมันละ มันเดือดละ หันก่อ เดือดละ เดือดบดๆ แล้วนะ เดือดละ หันก่อ ก็อ่านได้แล้วนะครับ หันก่อ ท่านจะเป๋นฝรั่งมังค่าลุกมาจากตี้ใดนะครับ ก็ ท่านก็ ถ้าเฮียนมาภาษาไทยมา ท่านก็อ่านไปต๋ามหลักภาษาไทย ก็จะได้สำเนียงเจียงใหม่ไตยวนไปเลยนะครับ อ่านว่าอย่างนี้นะครับ คนง่าวได้จ๋า หม้อแก๋งหนาได้เดือด หันก่อ เสียงโทพิเศษอะ กำตี้มีจุดเนี่ย หื้ออ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ กำตี้ อย ก็หื้ออ่านออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับ อ้อ ตั๋วยอยักษ์ตั๋วเดียวหื้ออ่านเป๋นตั๋วยอนะครับ ตั๋วยะนะครับ หันก่อ ก็ได้แล้ว หันก่อ คนง่าวได้จ๋า หม้อแก๋งหนาได้เดือด หันก่อ ก็ได้อย่างเงี้ย หันก่อ อันแบบตี้สองนี่เปิ้นจะต้องเป๋นคนตี้เฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับ ต้องเข้าใจ๋ภาษาล้านนาว่า อันนี้มันเป๋นตั๋วคะนะครับ คะหางยาวนะครับ ตั๋วนะนะครับ หันก่อ ตั๋วงะนะครับ ตั๋ววะนะครับ ตั๋วดะ ตั๋วดะนะครับ หันก่อ ตั๋วจะนะครับ หันก่อ มันเป๋นอย่างเงี้ยนะครับ มันถึงว่าคนอื่นมาหันมันเป๋นตั๋วภาษาไทย มันก็อาจจะผิดเพี้ยนนะครับ มันต้องอ่านหันเป๋นตั๋วภาษาล้านนานะครับ อ่านว่าอย่างอี้นะครับ คนง่าวได้จ๋านะ หม้อแก๋งหนาได้เดือดเนี่ย มันต้องอ่านอย่างอี้นะครับ มันจะไปอ่านอย่างอื่นก็บ่ได้ มันผิดสำเนียงนะครับ หันก่อ สำหรับภาษาล้านนาอันตังบนเปิ้นก็เขียนได้อยู่ได้หลายแบบนะครับ ได้หลายแบบนะครับ บางครั้งมันก็ ก็อย่างเช่นตั๋วนี้หันก่อ ได้นะ หันก่อ บางทีเปิ้นก็บ่ใส่ตั๋วยะนี่นะครับ ก็เอาได้เฉยๆ ไม้ไก๋นี่มันก็ได้แล้วนะครับ หันก่อ มันบางตี้เปิ้นก็บ่ใส่นะครับ หันก่อ มันก็ได้แล้วนะ หันก่อ อันเนี่ย ไอ้ไม้เกือเนี่ยครับ ไม้เกืออันล้านนาเนี่ย เปิ้นใจ๊ไม้กิก็ได้ ไม้กือก็ได้นะครับ หันก่อ มันก็แล้วแต่เปิ้นจะใจ๊นะ มันก็เขียนแตกต่างกั๋นไปอี้ แต่เปิ้นก็อ่านกั๋นได้อยู่นะครับ อ่านกั๋นได้อยู่นะ อ่านว่าอย่างอี้นะครับ คนง่าวได้จ๋า หม้อแก๋งนาได้เดือด หันก่อ หันก่อ เปิ้นก็อ่านได้อย่างอี้นะครับ ก็หื้อต้านไปพิจารณากั๋นนะครับ ก๋านตี้ต้านจะเอาไปอวดอู้หื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หัน ต้านจะต้องอ่านปริวรรตหื้อเป๋นนะครับ ปริวรรตก็คือเอาภาษาไทยเนี่ยมาเขียนนะ บ่ใจ้เอาเป๋นภาษาล้านนานะครับ เป๋นภาษาไทยนะครับ เขียนหื้อมันปริวรรตนะครับ เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นแหละครับ หันก่อ ครับ ไปเฮียนกั๋นนะครับ ไปศึกษากั๋นนะครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ